ในวันนี้เนี่ยความตั้งใจก็คือว่าจะบรรยาย ประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วก็กลุ่มผู้ฟังเนี่ยก็คือ สมมุติว่ายังไม่เคยใช้งาน MATLAB Simulink มาก่อน แต่ว่าเราอาจจะไปเร็วนิดนึง เพราะว่า จะมีตัวอย่าง ที่เป็น basic เนี่ย6ตัวอย่าง แล้วก็ตัวอย่างที่เป็น advanced อีกประมาณ 8 ตัวอย่าง เราจะ ทดลองทำตัวอย่างกัน แบบแต่ต้นจนจบเนี่ยแค่ตัวอย่างแรกตัวอย่างเดียว แต่ที่เหลือเนี่ยเราจะใช้วิธีเปิดโมเดล แล้วก็ผมก็จะชี้ให้เห็นว่าประเด็นอันไหนสำคัญ นะครับ แล้วก็ <coughs> เราก็จะได้สามารถไปได้เร็ว แล้วก็เห็นภาพรวมทั้งหมด แต่ก่อนอื่นที่เราจะ ในซอฟต์แวร์ที่จะให้ไปเนี่ยนะครับ มันจะมีซอฟต์แวร์ ไวจังนะครับ ในนั้นก็จะมีซอฟต์แวร์ที่เหมือนกับที่ดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ต แต่จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่กว่า ซึ่งก็จะแก้ bug อะไรต่างๆ มาให้สำหรับการอบรมในวันนี้นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่แต่ละท่านจะได้รับนะครับ ก็ จะมีบอร์ดสีขาวใหญ่ๆ เหมือนเมนบอร์ดอันเนี้ยเราเรียกว่า F4 Connect 2 นะครับ ก็คือมันเป็นเหมือนเมนบอร์ดแหละ เสร็จแล้ว <coughs> ที่เห็นบอร์ดข้างล่างนะครับ ก็คือบอร์ดนี้ก็คือ STM32 F4 Discovery ซึ่งเป็นบอร์ดทดลองของ ST Microelectronics ที่ทำมานะครับ เสร็จแล้วเราก็มีstack ขึ้นไปข้างบนเป็น LCD นะครับ เพื่อใช้แสดงผลได้ ส่วนด้านข้างเนี่ย บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ดที่เป็น Ethernet นะครับ ให้เราสามารถต่อ Ethernet ได้ บอร์ดตรงกลางจะเป็นบอร์ดที่เป็นเหมือน USB to Serial Converter แต่ว่ามันจะเป็นแบบ High Speed ตรงนี้จะทำให้เราสามารถ คุยกับ คอมพิวระหว่าง PC กับบอร์ดได้ ประโยชน์ก็คือใช้เวลาเราทำการทดลองแบบ Hardware in the Loop Simulation นะครับ แล้วก็บอร์ดนี้บอร์ดสุดท้าย ที่มีก็จะเป็นบอร์ด SQLite Database บอร์ดนี้จะเป็นเหมือนกับบอร์ดทำให้เรามี Database แล้วเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยจะ ได้เห็นตัวอย่างต่อไปนะครับ บนบอร์ด F4 Connect เนี่ยก็จะมีชุด power supply ให้ที่รับไฟได้ตั้งแต่ ประมาณ 24 โวลต์ ถ้าผมจำไม่ผิดต้องไปดู Data Sheet อย่างดีอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะมีภาคจ่ายไฟแปลงเป็น 3 กับ 5 โวลต์ แล้วก็กระจายไปทั่วบอร์ดตามความจำเป็นในการใช้งาน สำหรับการต่อบอร์ด extension พวกนี้นะครับ จะต้องต่อให้ลงให้ถูกช่อง เพราะว่า <clears throat> มันจะมีชื่อบอกอยู่ว่าช่องไหนสำหรับบอร์ดอะไรนะครับ ก็ต้องดูนิดนึง แต่ ในชุดที่เราให้ไปเนี่ยก็จะต่อไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้นะครับ นอกจากนั้นบนบอร์ดก็จะมีปุ่ม สวิตช์ที่เป็น push button กับ dip switch ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันว่าเรากดปุ่มแล้วมัน ไปทำผลยังไงทั้งแบบที่เป็น embedded system แล้วก็แบบผ่านอินเทอร์เน็ต เราสามารถมอนิเตอร์พวกนี้ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ นะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะมีในชุดก็จะมี นะครับ อะแดปเตอร์ ให้ไป 1 อันก็เวลาใช้ถ้ามีปลั๊กก็เสียบใช้ได้เลยก็เสียบในช่องนี้นะครับ ถ้าไม่มีปลั๊กก็ไม่เป็นไรใช้ไฟจาก USB ก็ได้ แต่ถ้าเครื่องคอมใครจ่ายไฟได้ไม่พอก็แนะนำให้เสียบปลั๊ก นะครับ แล้วก็จะมีสาย USB ให้ 2 เส้นนะครับ สาย USB 2 เส้น แล้วก็จะมี Servo Motor 1 อัน เดี๋ยวเราจะมา ทดลอง ขับ Servo Motor สั่งมันหมุนซ้ายหมุนขวา จาก PC แล้วก็ผ่านเว็บนะครับ แล้วก็สายแลน ความพิเศษของสายแลนตรงนี้ <coughs> มันเป็นสาย cross นะครับ มันจะไม่ใช่สายแลนธรรมดา เพราะฉะนั้นวิธีใช้ก็คือให้เราสามารถที่จะต่อ จากพอร์ตแลน ตรงช่องนี้ แล้วก็เข้ามาที่พอร์ตแลนของเครื่องคอมพิวเตอร์เราได้เลย ถ้าเราไม่ใช้สาย cross แบบนี้เนี่ย ในการทดลองเราจะต้องมี สวิตช์ LAN switch ที่เราเห็นที่แบบมีพอร์ตเยอะๆ แล้วเราอย่างนั้นเราถึงใช้สายแลนธรรมดาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าสมมุติกลับไปทดลองเองแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติจะต่ออินเทอร์เน็ต ก็ต้องถามนิดนึงว่าเราจะต่อตรงกับ PC เข้าพอร์ตแลนของ PC หรือเปล่า หรือโน้ตบุ๊กของเราหรือเปล่า ถ้าเราต่อตรงอย่างนั้น เราก็ต้องใช้สาย cross นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้สายแลนธรรมดาที่ซื้อจากร้านทั่วไปอย่างนั้นเนี่ย เวลาเราเสียบต่อจากบอร์ดแล้วเราต้องไปเข้า LAN switch ก่อนนะครับ hub ที่มันมีหลาย ๆ พอร์ต ตรงนี้ก็คือแต่ทุกคนในที่นี้วันนี้จะได้เป็นสาย cross เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเสียบเข้า คอมพิวเตอร์เราได้เลย